ฉันพร้อมแล้วที่จะจับเงินล้าน สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฉันพร้อมแล้วที่จะจับเงินล้านเช่นเคยนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะพาเพื่อนๆมาดูว่าเราเหมาะที่จะเล่นเกมโป๊กเกอร์ประเภทไหนนะครับ โดยจะต้องบอกก่อนนะครับว่าเกมโป๊กเกอร์ในยุคนี้เนี่ยแบ่งออกเป็นหลายประเภทมากๆนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะขอเสนอ สาม อย่างที่นิยมที่สุดในปัจจุบันนะครับ พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ ประเภทแรกนะครับ No Limit Hold'em นะครับ หรือว่าโป๊กเกอร์สองใบนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นได้บ่อยที่สุดในการแข่งขันระดับโลกนะครับ โดยในเกม No Limit Hold'em เนี่ยจะมีจุดเด่นก็คือ หนึ่ง นะครับ เกมค่อนข้างช้าแล้วก็ใช้ความอดทนครับ สอง ครับ มีความผันผวนที่ต่ำครับ แล้วก็ สาม ครับกำไรจะได้แบบค่อยเป็นค่อยไปครับ มีความเสถียรสูงครับ แล้วก็ข้อที่ สี่ ครับ ใช้ทักษะแล้วก็กลยุทธ์สูงที่สุดถ้าเทียบกับประเภทอื่นๆครับผม และถ้าเรามาดูกันว่า No Limit Hold'em นะครับ เหมาะกับใครบ้างนะครับ หนึ่ง ครับ ผู้เล่นที่ชอบความมั่นคงนะครับ เน้นเล่นเก็บเล็กผสมน้อยครับผม สอง นะครับ ผู้ที่มีเงินทุนจำกัด เพราะว่าเกมประเภทนี้เนี่ยมีความผันผวนไม่สูงครับ สาม ครับ คนที่ชอบอ่านไพ่ชอบใช้ทักษะในการบัฟหรือจับบัฟนั่นเองครับ อย่างที่สองนะครับ ประเภทต่อไปนะครับ นั่นก็คือ Short Deck ครับ โดยกติกาก็คือจะแจกไพ่ในมือ สอง ใบเหมือนกันครับ เพียงแต่ว่าจะตัดไพ่ตัวเลขตั้งแต่เลข สอง ถึง ห้า ออกไปนะครับ เลยมีชื่ออีกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Six Putt นะครับ โดยจุดเด่นของเกม Short Deck นะครับ มีดังนี้ครับ หนึ่ง ครับ ไพ่ทุกคนจะมี Equity พอๆกันครับ เพราะฉะนั้นไพ่ทุกคนก็เลยจะแซงกันได้ง่ายๆครับ ข้อที่สองนะครับ จากสาเหตุข้อแรกครับ มันเลยทำให้เกมนี้เนี่ยมีความผันผวนค่อนข้างที่จะสูงครับ เพราะว่าเหตุผลที่เราตัดไพ่ตัวเลข สองถึงห้า ออกไปเนี่ย ความแข็งแกร่งของไพ่ในแต่ละ hand เนี่ยก็เลยจะใกล้เคียงกันนะครับ สาม ครับ ต้องเตรียม bankroll ไว้สูงประมาณหนึ่งครับ เพื่อรองรับความผันผวนที่จะเกิดขึ้นครับ เพราะว่า all in pre-flop เกิดขึ้นบ่อยมากๆสำหรับ Six Putt หรือว่า Short Deck นั่นเองครับ แล้วทีนี้เราก็มาดูกันว่า Short Deck เนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะครับ กลุ่มแรกเลยก็คือวัยรุ่นสายปะทะที่รักความตื่นเต้นนะครับ แล้วก็ผู้ที่ต้องการลองอะไรใหม่ๆ เพราะว่าเป็นเกมที่ผู้เล่นยังไม่ค่อยเป็นนะครับ จึงไม่มีผู้เล่นมือเก๋า เพราะว่าเกมประเภทนี้เนี่ยหากจับจุดได้บอกเลยว่ากำไรค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวครับ ประเภทที่สามนะครับ ประเภทสุดท้ายนะครับ ที่นิยมเล่นที่สุดก็คือ Pot Limit Omaha นะครับ หรือที่เราเรียกกันว่า PLO นั่นเองครับ มีทั้ง สี่ ใบ ห้า ใบ แล้วก็ หก ใบนะครับ โดยจุดเด่นของเกม Pot Limit Omaha เนี่ย นั่นก็คือมีรูปแบบเกมที่สนุกนะครับ ลุ้นไพ่ได้หลายทางนะครับ แล้วก็ action ไม่ค่อยแรงมากนะครับ เพราะว่ากติกาของเขาเนี่ยตั้งไว้ว่าไม่สามารถ bet หรือว่า raise ได้มากกว่า pot กองกลางนะครับ เขาเลยเรียกว่า pot limit เนาะ อ่าแล้วทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าเกม Pot Limit Omaha เนี่ยเหมาะสมกับผู้เล่นประเภทใครบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือผู้ที่ชอบคิดพลิกแพลงนะครับ สังเกตไพ่เก่งหรือว่าผู้ที่ชอบความสนุกและรับความผันผวนได้นะครับ เพราะว่าจะต้องเจอกับสถานการณ์ที่จะต้องมีความเสี่ยง แล้วก็คำนวณการลงทุนให้คุ้มค่าอยู่เสมอนั่นเองครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ episode นี้นะครับ ผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะเลือกเกมที่เหมาะสมกับตัวเองได้นะครับ แล้วก็สนุกไปกับการเล่นเกมที่ตัวเองชอบนะครับ เพื่อนๆชอบเล่นเกมไหนยังไงมีความคิดเห็นแบบไหนนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะ สุดท้ายท้ายสุดครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราฉันพร้อมแล้วที่จะจับเงินล้านแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ